สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะฮะเป็น ชุดการ์ดนะฮะ box set นะครับเป็นนี่นะครับเป็นของ อนิเมะนะครับของบริษัทของค่ายอนิเมะก็คือก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไอ้ที่เป็น พวกขบวนการเซนไตไปแล้วนะที่ว่าต้องแปะ สมุดสะสมสติกเกอร์นะครับแล้วก็เอาไปแลก ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเช่นกันนะก็เป็นของรางวัลนะหลังจากที่เรา แปะสมุดสติกเกอร์ครบแล้วนะแล้วก็เอาไปแลกนะอันนี้ก็คือเป็นสมุดสติกเกอร์สะสมนะที่ผม แปะไว้ครบแล้วนะนี่ก็คือกฎกติกานะครับของการแลกของรางวัลนะฮะตัวนี้ ตัว ของรางวัลเนี่ยมันมี2แบบเนาะ ก็คือเป็นการ์ดที่เป็นแบบ photo นะคือเป็นการ์ดเนี่ยเป็น artwork เป็นแบบนี้นะเป็นแบบเหมือนรูปถ่ายนะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้นะกับตัวนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือเป็น Laser Card Box Set DX นะฮะก็คือต้อง สะสมให้ครบ3เล่มนะครับสำหรับแบบธรรมดาแล้วก็แบบสติกเกอร์เลเซอร์1เล่มนะฮะแต่อันเนี้ยผมบอกไปก่อนว่าผมอะ สะสมครบนะแต่ว่า ไม่ทันนะไม่ทันเอาไปแลกก็เลย เพราะว่าของรางวัลหมดก่อนผมก็เลยต้องไปหาซื้อ ในกลุ่มเอานะสำหรับตัวการ์ดตัวนี้นะปัจจุบันมันรู้สึกว่าไม่มีแล้วนะครับก็คือไม่มีให้แลกนะเขาเปลี่ยนของรางวัลเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็เลยต้องซื้อมาในราคาที่ผมบอกแล้วว่าถูก มากๆนะก็คือ600บาทนะในบล็อกนี้ผม ชอบนะผมชอบขบวนการ Metal Hero นะเพราะว่าผม เคยดูนะครับหลายๆเรื่องนะหลายๆเรื่องอาจจะไม่ทั้งหมดนะรู้จักเป็นบางเรื่องนะก็คือ เรื่องที่เอามาฉายตามทีวีในยุค 90 นะฮะก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามันสวยงามมากแค่ไหนนะครับอันนี้ แหม บอกเลยว่ายุคนี้นะครับมันเป็น ยุคที่แบบเหมือนของ เล่นยุค 90 ที่แถมขนมเนี่ยโดยเฉพาะ พวกงานการ์ดงานสติกเกอร์เนี่ยมันกลับมาบูมอีกครั้งนะ ก็ถูกใจ เด็กหนวด อย่างผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามจะเก็บให้ครบนะแต่ว่า บางทีนะมันด้วยเวลาแล้วก็ด้วยแบบ มันออกมาชนกันหลายๆแบบนะเราก็แบบไม่ทันนะอันนี้ผมขออนุญาตแบบ แกะแค่ซีลด้านหลังนะนี่นะฮะ ก็มาดู art กล่องด้านหน้ากันนะครับนี่ครับคือกล่องด้านหน้านะสวยงามนะคือเป็นภาพแบบ งาน art เขาก็เป็นรวบรวมนะเป็น ตัว Metal Hero แต่ละตัวแต่ละคนนะครับมาอยู่ในหน้ากล่องแล้วก็นี่นะครับเขาก็จะบอกเป็น Laser Card Collection DX นะฮะเขาจะมีชื่อขบวนการนะครับที่อยู่ในยุคโชวะนะครับโอ้โหมีมากมายนะครับ มีทั้ง อะไรอะชาลีวานชาลีบานอะไรเนี่ยอันนี้ผม แล้วก็ไชเดอร์เนี่ยอันนี้ผม ไม่ได้ดูนะครับไม่ดูทางฟรีทีวีเนี่ยแต่ว่าเคยเห็น เคยเปิดเช่าวิดีโอมาดูนะดูผ่านๆแล้วก็อันนี้ผมรู้จักจริงๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นพวก จีบันพวกวินสเปกเตอร์พวก เอ็กซ์ดราฟอะไรแบบนี้นะ นี่นะนี่ ถ้าเกิดยุคเดียวกันแล้วก็เคยดูเนี่ยรู้สึกว่าต้องบอกเลยว่าคุณจะอินแน่ๆนะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะผมว่าเขาออกแบบกล่องมาได้สวยงามนะครับเปิดมาด้านในนะครับนี่ก็จะพบกับ เป็นสมุดสะสมนะให้เราแบบเอาการ์ด มาสอดใส่นะครับในนี้ครับก็เป็น นี่นะเป็นช่องให้ใส่แล้วก็เป็นใสๆแบบนี้นะสมุดก็ ประมาณเหมือนหนังสือการ์ตูน Pocket Book นะไซส์ Big Book อะไรแบบนี้นะนี่นะครับ ออกแบบหน้าปกมาได้แบบสวยงามนะสวยแล้วผมชอบ การดีไซน์เขาแบบอย่างนี้นะคือมันดูแบบเป็นพรีเมียมมาก คือเราแบบ จะเก็บเป็นเล่มๆแบบนี้แล้วโชว์ก็ได้นะหรือแบบจะใส่กล่องเหมือนเดิมก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว การ์ดนะครับที่เขา ให้มานะครับนี่ทั้งหมดมันกี่ใบกันวะเนี่ยเพราะว่าตัวด้านหลังของกล่องเนี่ยเขาจะ มีบอกนะว่ามันมีทั้งหมด48 48ใบนะครับเอ้ย45 laser card เนี่ย นี่คือเป็นแบบต่างๆของการ์ดนะครับโอ้สวยงามนะครับ เป็นการ์ดเลเซอร์นะครับมีกระบวนการโอ้มีจีบันที่ผมชอบมากเลยไหนว่าจีบันนี่จีบันนะตำรวจจีบัน แล้วก็ นี่นะฮะก็เป็นมีช่องใส่ทั้งหมด48สล็อตนะแต่ว่า ตัวเนี้ยเขา ทุกกล่องนะเขาจะมีลุ้นเป็น3 Special Rare Card นะว่า เราจะได้การ์ด rare อะไรบ้างนะตัวนี้ผมบอกเลยว่า ทำไมถึงมีคนเอามาขายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาต้องการที่จะเก็บแค่ตัว rare card เนี่ยก็เลยก็แบบ นักสะสมบางท่านที่แบบทุนเขาเยอะหน่อยหรือมีเวลา เยอะๆนะเขาก็จะแบบ ซื้อเหมามาเป็นลังแล้วก็มา เอาไปแลกนะก็มาเปิดลุ้นแต่ตัวเนี้ยผม ไม่รู้นะเขาอาจจะมีเยอะแล้วนะเขาเริ่มมาขายแบบมือหนึ่งนะผมได้มาอย่างที่บอกคือในราคา600 บาทเนี่ยอันนี้เป็นซองการ์ดที่ผมบอกไว้ว่ามันเป็นซองการ์ด rare นะครับก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่ามันเป็นการ์ด rare จะได้การ์ด rare ไหมงี้ดีกว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับการแบบเปิดลุ้น อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคือไม่ค่อยได้อะไรกับเขาเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมีว่ะ อ๋อมีด้วยนะฮะ เป็นใบ เป็นเหมือนใบต่อนะ เป็นเหมือนใบต่อนะครับ คือเหมือนกับว่าเราต้องไปหา ชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะฮะซึ่ง ผมคงจะไม่หานะครับเพราะว่าขี้เกียจแล้วนะครับ <laughs> คือเอาแค่นี้ก็ผมก็พอใจนะนี่คืองาน อาร์ตของการ์ด พิเศษใบนี้นะครับนี่ครับอู้ด้านหลังสวยว่ะ เฮียด้านหลังแบบ โคตรสวยอ่ะบอกว่าแม่งสวยกว่าด้านหน้าอีกนะด้านหลังสวยอันนี้สวย แล้วก็เราก็จะมาดู ตัว การ์ด ในปึงนี้กันทั้งหมด45ใบนะครับก็จะมีพลาสติก รัดมานะครับแบบนี้ ก็ดึงออกมาด้านข้างแบบนี้นะ เราจะมาไล่ดูกันทีละใบเลยนะว่ามันเป็นการ์ด มาจาก กระบวนการ metal Hero อะไรบ้างกระบวนการ metal Hero มันคืออะไรนะก็คือ เหมือนเป็นฮีโร่ของตัวฝั่งญี่ปุ่นก็คือ metal Hero ก็อย่างตามชื่อนะ metal คือเหล็กคือใส่เกราะเหล็กนะฮะแล้วก็แบบปราบเหล่าร้ายอะไรแบบนี้นะ เป็นแบบเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวแรกนะ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ต้องบอกว่าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะนี้ มันเป็นชื่ออะไรเนี่ยอุชูเคจิ อะไรวะกาวาน กาเวียนกาวานเหรอโอ้แต่แม่งงาน art โคตรสวยอ่ะอันนี้ผมบอกเลยผมไม่เคยดูนะฮะผมไม่เคยดูนะแต่ว่าเลเซอร์ ผมชอบเลเซอร์ว่ะเฮ้ย เลเซอร์มันเล่นกับไฟแล้วมันแบบขึ้นง่ายมากเลยดูดิทุกคนดูเห็นไหม มันเล่นกับไฟมันเป็นเหมือนแบบเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมอ่ะเหมือนเม็ดพิกเซลอ่ะ แล้วมันเล่นกับไฟแล้วการวาง art เขานะฮะ เขาก็จะมีแบบเป็นพลังนะฮะแล้วก็ number นะครับ001แล้วก็ตัวฟอนต์ เป็นสีเงินนะครับแล้วก็มี พื้นที่เป็นตัวฮีโร่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะ metal Hero โอ้โหแล้วก็มีเป็นโลโก้ของเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ โหด้านหลังครับผมว่าแม่งสวยว่ะ ด้านหลังนี่ด้านหลังการ์ดนะฮะจะเหมือนกันทุกใบนะครับ แล้วก็ใบต่อไปนะฮะ number 2 นะครับ นี่ number 2 นะฮะก็เป็นตัวละคร จากอันเดียวกันเมื่อกี้เลยนะใน action ที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็น ท่ายืนแบบกำลังจะโจมตีนะครับ นี่นะครับโอ้โหเฮ้ยสวยนะครับบอกเลยว่าสวย มี4ใบครับสำหรับตัวละครตัวนี้ นี่ชาลีบานนี่ ชาลีบานชุดแดงโหนี่แม่งโคตรเท่อะ คือแบบใฝ่ฝันอยากจะมีแบบ ไอ้พวกงานโมเดลนะที่เป็นแบบ ฮีโร่สักตัวนะ metal hero สักตัวนะครับ นี่นะครับสวยจริงๆนะตัวนี้เป็นสีแดงด้วยนะครับ นี่นะครับชาลิบาน นี่อย่างสวยนะครับ โอ้อันนี้มันขี่รถมันด้วยอ่ะขี่ยานพาหนะมันนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะไชเดอร์นะครับ ไชเดอร์ก็สวยนะครับเป็นตัว สี ชุดเกราะสีน้ำเงินนะครับ art จะคล้ายๆกันนะผมสังเกตนะก็คือครึ่งตัวเต็มตัว แล้วก็เต็มตัวนะครับแล้วก็ขับยานนะฮะนี่ โอ้สวยที่ผมชอบเลเซอร์เขาอะมันดูแบบแปลกตาดีแล้วก็คุณภาพของกระดาษการ์ดนะฮะก็คือ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับ ตัวนี้คือจัสเปียนนะฮะนี่จัสเปียนโอ้ยจัสเปียนก็สวยนะครับ นี่นะครับเหมือนกันนะฮะหนึ่งตัวก็จะมี4ใบนะครับสปิลบานนะฮะสปิลบานนี่ชุดเกราะสีดำแดงนะครับอันนี้ผมไม่เคยดูเหมือนกันนะฮะ ไม่เคยดูแต่เคยคุ้นๆผ่านตาตามพวกทีวี magazine นะฮะในสมัยก่อน อันนี้เมทันเดอร์นี่ผมเริ่มรู้จักแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเคยดูหรือเปล่านะฮะแต่ผมจำชุดมันได้นะครับถ้าดูก็ดูผ่านๆนะ นี่นะฮะชุดแดงน้ำเงินนะครับเครื่องตัวเหมือนพวก ไม่เหมือนกี้ไคเดอร์เลยเนาะใช่ไหม โอ้ยนี่สวยเว้ย แล้วก็จิรายะนะครับนินจาเป็นนินจาสวมชุดเกราะเนี่ยจิรายะ อันนี้ก็ถือว่า ดีไซน์มาได้แปลกดีนะเป็นแบบมาในธีมนินจานะครับ อันนี้ก็เหมือนจะไม่เคยดูนะ คือบางเรื่องเนี่ยผมก็ อาจจะเกิดทันนะแต่ก็ไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ บางทีมันต้องไปเช่าวิดีโอมาดูนะไม่แน่ใจว่า มันมีฉายทางฟรีทีวีทุกเรื่องหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า ผม ชอบมากๆนะสำหรับตำรวจเหล็กจีบันนะฮะเป็นอะไรที่ผมแบบโอ้โห คือร้องเพลงได้นะครับแล้วก็เพลงมันติดหูมากเลยไอ้จีบันจีบันเนี่ยแล้วก็ ตัว มันเท่คือผมชอบโรโบคอปอยู่แล้วแต่เหมือนอันนี้มันน่าจะมาหลังจากโรโบคอปเนาะ ผมชอบโรโบคอปนะครับแล้วก็แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมระหว่างจีบันกับโรโบคอปเนี่ยผมดูอะไรกันมาก่อนนะแต่ว่าชอบมากเลยนะตอนที่มันแบบ สู้แล้วแบบว่า แขนขาดอ่ะโหมันเหมือนจะตายนะผมร้องไห้นะแบบ โหนี่คือเหตุผลที่ผมแบบมา สะสมการ์ดชุดนี้เลยก็ได้นะก็คือจีบันนี่แหละมันต้องมีแบบความอินด้วยนะอันนี้ ผมอินกับตัวจีบันเนี่ยแม่งโคตรเท่อะอย่าเอาใส่กรอบเลยนะฮะนี้ โอ้โหจีบันถือปืนนะบาซูก้านะครับ เฮ้ย จีบันมี2ใบเองเหรอวะเนี่ยโอ้โห แล้วก็วินสเปกเตอร์นี่ก็ชอบนะเป็นกระบวนการ metal hero ที่มี ตัวละคร3ตัวเนาะ วินสเปกเตอร์ นี่นะฮะ โอ้อันนี้มันก็เท่นะไอ้ข้างบนมันจะหมุนได้นะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยอันนี้มันมีแค่ตัวเดียวสีแดงเหรอวะเนี่ย มันมีสีอื่นอีกนะ แล้วก็โซเบรนนะโซเบรนก็น่าจะเคยดูนะโซเบรนเนี่ยจำปืนมันได้อะ ที่มันจะประกบกันแล้วก็ยิงอะใช่ไหมใช่ดิ โซเบรนหน่วยพิฆาตโซเบรนไหม แล้วก็ XC Draft นี่ก็จะเป็นพวกสไตล์แบบหน่วยเหมือนหน่วยกู้ภัยนะ ก็จะมี3ตัวนะถ้าจำไม่ผิดผมเคยมีของเล่นมันด้วยนะ เป็นตัวสีเหลืองนะ XC Draft เนี่ย แล้วก็เป็น just อะไรวะแจนเปอร์สัน น่าจะอ่านงี้เนาะอันนี้เคย ผมไม่แน่ใจว่าเคยดูไหมแต่แม่งโคตรเหมือนโรบอคอปเลย เหมือนจะไม่เคยดูนะแต่ว่าเคยเห็นในนิตยสารพวก TV Magazine พวกบิ๊กตูนนะฮะนี่บลูสวาดนี่ก็เหมือนกันนะไม่เคยดูนะหรือว่าเคยดูว่าผมขออภัยด้วยนะบลูสวาดนี่ก็มี3คนนะ แต่เหมือนชุดมันเริ่มจะแบบว่านี่นะฮะกางเกงมันเป็นแบบ กางเกงผ้าไปแล้วอะ บีไฟเตอร์เนี่ยนี่รู้จักนะโอ้โหบีไฟเตอร์มันยุคหลังๆแล้วนะครับ ยุค90กลางๆไหม แล้วก็ บีไฟเตอร์คาบุโตะนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เป็น ไอ้ที่เป็นกระบวนการเหมือนแมลงอะแมลงเต่าทองอะ คาบูตักคาบูแท็ก อันนี้ไม่เคยดูนะแต่ คุ้นเคยนะคุ้นเคยก็ทั้งหมดนี่นะฮะก็เป็นการ์ดที่ เราได้มานะครับแล้วก็ต้องเอามาใส่ สมุดสะสมนะครับ นี่นะฮะ ก็คือเราจะเอาการ์ดทั้งหมดนี้นะครับใส่สมุดแล้วมันก็จะดูแบบว่า สวยงามนะครับสวยงามสวยงามขึ้นนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ผมคงจะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะว่ามันใส่แล้วมันจะแบบว่าพอดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยสมุด อยู่นี่นะครับ นี่ ก็เอาตัวแรกนะใส่ มันสอดด้านบนนะ ตัว พลาสติก ก็ถือว่า ไม่บางจนเกินไปครับมีความแบบแข็งๆอยู่นะนี่แล้วก็ใส่ไปตาม number นะนี่ฟิตพอดีนะครับไม่รู้สึกว่าใส่ยากเท่าไหร่นะครับ โอ้ดูเวลามันเล่นกับแสงไฟแล้ว สวยมากๆนะฮะสำหรับการ์ดชุดนี้นะครับนี่ผมใส่ดูแค่ใบเดียวพอนะฮะที่เหลือก็ นี่นะครับ ดูนะมันสะท้อนแสงไฟได้เพลินมาก อย่างที่บอกนะอันนี้ผมบอกว่าผม รู้สึกว่าผมคุ้มนะว่าผมแลกมา เป็น ไม่ใช่แลกผม ซื้อมาเลยนะครับก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน ประหยัดแล้วก็สะดวกกับเวลาที่เรามีบางทีมานั่งแปะนี่ก็ใช้เวลานานเอาเรื่องนะครับแต่ว่ามันก็ฟินนะอย่างที่รู้ก็คือผมแปะครบไปแล้วแต่ว่า ผมดันแลกของไม่ทันนะถือว่าแม่ สวยจริงๆนะฮะอันนี้ผมก็รู้สึกชอบนะตัวนี้ถ้ามีโอกาสผมก็จะซื้ออีกเซตหนึ่งอะที่เขาบอกว่า มันเป็นเซตรูปนะฮะเป็นแบบ photocard นะเดี๋ยวตัวนี้ ถ้าหาเจอในกลุ่มผมก็จะเดี๋ยวจะหาซื้อตัวนี้มาอีกนะฮะ คือเก็บให้ครบๆไปนะฮะคือเท่าที่เราสะดวกนะไม่ต้องฝืนเลยมากนะครับ ช่วงนี้มันเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เราก็ save เงินไว้ก็ถือว่า ดีนะครับอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ เราซื้อได้เราก็ซื้อนะฮะนี่ คลิปนี้น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันงานการ์ดเขาก็สวยดีนะครับแต่รู้สึกว่าเลเซอร์มันยังดู มันดูดีนะแต่มันยังไม่หลากหลายเท่าไหร่นะ แต่โดยรวมแล้วก็ผมว่าก็ถือว่า โอเคนะครับงานชุดนี้ก็มันมีอีกกล่องนะที่ผมสั่งมาพร้อมกันนะครับก็คือ ตัว นี้นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางค่ายอนิเมะนะที่ก็ไม่ใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่ามันณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีตัวอื่นมา ใหม่กว่านี้แล้วฮะตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา600 บาทเหมือนกันนะถือว่า คุ้มเหมือนกันนะฮะคือเดี๋ยวผมมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับเป็น box set การ์ดอุลตร้าแมนนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับการรีวิวการ์ด metal hero นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ